สวัสดีครับท่านผู้ชมเราก็กลับมาพบกันนะครับในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันเสาร์ ที่เก้าสิงหาคมนะครับซึ่งล่าสุดอย่างที่เราได้อธิบายไปเมื่อคลิป ช่วงสายๆบ่ายๆของวันนี้ที่ผ่านมานะครับมรสุมเรียกได้ว่ามาไวเกินคาดครับมรสุมจากพื้นกระแสของลม หรือว่าจากหน้าจอที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมและก็รับฟังอยู่ขณะนี้เวลานี้นะครับคือพื้นกระแสของลมชั้นมรสุมตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปนะครับเขาจะเริ่มค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้น ท่านผู้ชมบางท่านที่เป็น เอฟ ซี ขาประจำสามารถดูผ่านเฉดสีที่แสดง หน้าจอให้เรากำลังเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเฉดสีจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดแบบว่าที่เราไม่รู้ตัวเนื่องจากว่ามรสุมจะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยของบ้านเราแล้วก็บริเวณทางช่วงอ่าวไทยโดยเฉพาะจะเริ่มกระทบก่อนนะครับก็คือทางช่วงภาคใต้ กับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทางภาคอีสานครับเพราะว่าการมาของมรสุมที่จะเริ่มมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นในรอบนี้ก็ต้องบอกว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามามีปัจจัยร่วมก็คือความกดอากาศต่ำหรือก็คือหย่อมโรหย่อมแอลนะครับจะปกคลุมในรอบนี้บริเวณทางช่วงเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับบางท่านที่ไม่ถนัดดูในพื้นกระแสของลมชั้นมรสุมถนัดดูในเรื่องของฝนฟ้าจากของโมเดลเนี่ยนะครับเราก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับพื้นที่เสี่ยงในค่ำคืนนี้ก็คือจะเริ่มเกิดขึ้นทางช่วงภาคอีสานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่เริ่มมีผลกระทบเนี่ย เฉดสีก็จะไปเน้นหนักทางช่วงภาคอีสานนะครับในรอบนี้ใครที่ต้องการปริมาณของฝนนะครับก็เตรียมตัวเฮได้เลยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวน นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจกับสิ่งนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าจะทำการออกมากรีดยางกันไม่ได้ ก็จะขาดรายได้ในส่วนนี้ไป นะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรแล้วก็ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยสภาพอากาศในประเทศไทยแนวโน้มจะเป็นอย่างไรปริมาณของฝนชุดใหญ่ในรอบนี้จะมาสักกี่วันบางท่านก็ทราบกันแล้วว่าจะเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบถึงช่วงวันที่สิบเก้าสิงหาคมในรอบนี้มาสิบวันสิบคืนกันเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วงเย็นยามค่ำมืดของวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมนะครับกราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ของแอดมินกันทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกัน คอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่บางท่านกำลังใจจดใจจ่อวันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างฝนตกหนักกันหรือยังครับหรือว่ายังรอคอยยังต้องการปริมาณของฝนเข้ามาเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนรายงานสภาพอากาศที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินกันได้ทุกผู้ทุกคนกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับด่วนล่าสุดนะครับช่วงบ่ายของวันนี้มาไวเกินคาดนี่คือปริมาณของฝนสดนะครับจากการตรวจจับของเรดาร์สภาพอากาศของโมเดลนะครับขณะนี้ที่เรากำลังรับชมและก็รับฟังกันนะครับก็มีปริมาณของฝนเนี่ยกระหน่ำแล้วก็ตกหนักนะครับนี่คือทางช่วงภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนแถวทางบริเวณหนองใหญ่นะครับกำลังตกหนักทางคลองพูทางชุมแสงทางเขาชะเมาน้ำเพนนะครับแล้วก็ทางแกลงทางห้วยสะท้อนนะครับคาดว่าทางโป่งน้ำร้อนเตรียมตัวรับมือนะครับทางช่วงโป่งน้ำร้อนห้วยสะท้อนหนองสลุดท่าใหม่จันทบุรีคุ้งวิมานนะครับไม่รอดนะครับแล้วก็ทางสอยดาวยังคงต้องรอลุ้นอยู่นะครับทางสอยดาวคลองตะเกาก็เริ่มมีประปายนะครับคลองตะเกาทางช่วงจังหวัดระยองสัตหีบแล้วก็ทางช่วงบ้านฉางนะครับสำหรับทางพัทยาก็ยังคงต้องรอลุ้นนะครับพัทยาปลวกแดงนะครับ แล้วก็จากนั้นถ้าเรามาดูกลุ่มฝนทาง ช่วงตอนบนนะครับแถวทางสระแก้วตอนบนนะครับก็มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับขึ้นไปหาทางช่วงไทยสามัคคีนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับทางช่วงคอนบุรีแถวไทยสามัคคีแถวทางวังน้ำเขียวนะครับนครราชสีมาหรือทางโคราชก็มีฝนกระหน่ำอยู่ทางตอนล่างๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับ แล้วก็ทางช่วงอ่าปะคำทางโนนดินแดงทางระหานทรายนะครับก็มีฝนนะครับตกกระจายตัว ตามเขตหรือว่าตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทางช่วงตอนล่างๆของทางช่วงกันทรลักษ์นะครับของทางศรีสะเกษเนี่ยก็มีประปาย แล้วก็เริ่มมีเป็นบางกลุ่มนะครับเป็นบางจุดบางหย่อมทางช่วงจังหวัดชัยภูมิทางตอนบนนะครับแถวบริเวณทางเกษตรสมบูรณ์นะครับทางภูเขียวทางทุ่งคำหลวง นะครับทางช่วงกวางโจน ก็แล้วก็ทางสะแคนนะครับก็มีฝนตก นะครับตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งทางช่วงวาปีปทุมนะครับก็ตกยังตกลักษณะกระจายตัวนะครับเรียกได้ว่ามาไวเกินคาดครับท่านผู้ชมนะครับเริ่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เลยคาดว่าในช่วงค่ำนี้คืนนี้นะครับน่าจะหนักหลายพื้นที่นะครับก็เตรียมตัวรับมือกันได้เลยนะครับจากนั้นถ้าเรามาดูทาง ช่วงบริเวณอ่าภาคเหนือกันบ้างนะภาคเหนือก็เริ่มก่อตัวกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นฝนกะเลกะลาดนะครับแถวทางช่วงเชียงรายทางแม่จันนะครับทางช่วงแม่สวยโป่งนกนะครับ มีตกกระจัดกระจายในบางพื้นที่นะครับแต่ก็ยังคงเป็นเล็กน้อยอยู่อันนี้ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ตกหนักในบางแห่งนะครับทางช่วงบ้านผาหลักนะครับแล้วก็ทางปัวเตรียมตัวรับมือนะครับทางปัวทางบ่อเกลือทางน้ำตวงทางเทศบาลเมืองน่านนะครับกำลังตกหนัก พอสมควรอยู่นะครับทางช่วงวังเหนือ แล้วก็ทางช่วงขุนยวมนะครับทางช่วงแม่ลาน้อย นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็มีหลายพื้นที่นะครับทางช่วงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทางช่วงหางดงแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางสันกำแพงสันทรายนะครับก็เตรียมตัวรับมือก็พอได้ชุ่มฉ่ำกันนะครับแถวทางเชียงใหม่แถวทางลำพูนทางตอนบนนะครับ แล้วก็มีประปรายทางช่วงอ่าแม่สลิดน้อย นะครับแม่สลิดน้อยเป็นกลุ่มฝนที่มาจากทางเมียนมานะครับเข้ามาตามแนวตะเข็บชายแดนทางเลโค นะครับทางอมก๋อยนะครับทางอมก๋อยนะครับทางแม่สลิดน้อยแล้วก็ทางช่วงล้อมแรดนะครับทางช่วงล้อมแรดทางหนองเชียงคา ทาง แม่พุนะครับทางทุ่งเสลี่ยมนะครับแล้วก็ทางช่วงลำโชคเนี่ยนะครับทาง ศรีสัชนาลัยเนี่ยนะครับก็มีฝนตกกระจัดกระจายนะครับเป็นจุดเป็นหย่อมกันไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีปริมาณของฝนดีงามกำลังมาสำหรับ พื้นที่ต้องการน้ำฝนนะครับเพื่อไปทำเกี่ยวกับการเกษตรต่อไปนะครับทางช่วงกำแพงเพชรเตรียมตัวรับมือนะครับทางช่วงของรานเนี่ยนะครับทางช่วงรานมาในแล้วก็ ด่านช้างนะครับลงมาทางภาคกลางนะครับก็เริ่มมีเป็นจุดเป็นหย่อมแล้วนะครับทางอู่ทองทางสุพรรณบุรี นะครับทางบ่อพลอยทางห้วยกระเจ้า นะครับกลุ่มฝนก่อตัวมาแล้วนะครับมรสุมเริ่มมีกำลังแรง เริ่มพัดปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนเข้ามาได้ลึกขึ้นนะครับพี่น้องภาคกลางเตรียมตัวรับมือนะครับในช่วงตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปฝนมาแน่ครับตกหนักสะใจกันหลายพื้นที่แน่นอนนะครับน้ำต้นไม้หลายๆบ้านไม่ต้องลดนะครับในช่วงเย็นนี้นะครับเพราะเดี๋ยวคืนนี้ตกหนักแน่นะครับหลายพื้นที่เลยนะครับทางช่วงไซโยกนะครับทางบ้านท่าหวีนะครับบ้านเก่า ทาง อาหนองไก่ขันนะครับทางด่านทับตะโกจอมบึงสวนพึ่งนะครับทางเนินม่วงทางโพธารามเตรียมตัวนะครับราชบุรีทางคีรีวงศ์นะครับ แล้วก็คาดว่าแถวทางอ่ากำแพงเพชรขออภัยครับทางช่วงกำแพงแสนทางช่วงบ้านโป่งราชบุรีโพธารามนะครับเตรียมตัวรับมือนะครับแถวทางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นครชัยศรีสามพรานเย็นนี้ถึงประมาณหัวค่ำไม่เกินหัวค่ำมาแน่นะครับทางช่วงบางเลนนครชัยศรีสามพรานนะครับทางสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับแล้วก็ตามโซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับทางบริเวณอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นะครับแถวทางพระประแดงบาง บางแคนะครับแล้วก็แถว ทางช่วงนนทบุรีนะครับนนทบุรีปากเกร็ดเนี่ยเตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็ทางช่วงพระนครศรีอยุธยาทางแถวทาง ลำลูกกานะครับของเจ็ดของแปดเตรียมตัวนะครับรังสิตนะครับ เตรียมตัวรับมือนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ประมาณหัวค่ำ ถึงแน่นอนนะครับมาแน่นอนหลายพื้นที่ตกกระจายตัวเพียงแค่อาจจะไม่สมอ่าไม่สมดังใจของ ท่านผู้ชมสมมุติว่ามีหนึ่งร้อยคนเนี่ยก็อาจจะไม่ ไม่สมดังปรารถนาหนึ่งร้อยคนก็อาจจะมีสมอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบคนนะครับก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณทางช่วงภาคใต้นะครับก็มีแนวโน้มหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ตกหลายพื้นที่ทางช่วงเขาย้อยนะครับทางหนองไผ่ นะครับทางอ่า บริเวณทางโพงเข้ทางชะอำหัวหินปึกเตียนทางปรานบุรีนะครับแล้วก็มีปะปายทางกุยบุรี แล้วก็ทางช่วงภาคใต้ตอนล่างๆนะครับมีเป็นจุดเป็นหย่อมไปนะครับเป็นฝนกะเลกะลาดนะครับทางช่วงดอนสวามาทางท่าแซะชุมพรนะครับปางสองลาเกาะสองจังหวัดระนอง ทางช่วงท่าทางช่วงท่าชนะนะครับแล้วก็ทางสุราษฎร์ธานีก็มีกระจัดกระจายเป็นจุดเป็นหย่อมนะครับก็ไม่ได้ตกแบบปูพรมนะครับตกเป็นจุดเป็นหย่อมเพราะว่ามรสุมเพิ่งจะเริ่มมีกำลังแรงถือว่ามาไวเกินคาดนะครับแล้วก็ทางช่วงจังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรังแล้วก็ทางตอนล่างๆก็เริ่มก่อตัวแล้วนะครับแถวทางช่วงเบตง แล้วก็คาดว่าน่าจะถึงทางสุไหงโกลกนะครับจากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คในเรื่องของมรสุมนะครับในรอบนี้จะมีกำลังแรงมากที่สุดเนี่ยแถวบริเวณช่วงพื้นที่ใด นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเจอปริมาณของฝนตกหนักกว่าเพื่อน แล้วก็การมาของมรสุมที่มีกำลังแรงในรอบนี้นะครับจะมีกำลังแรงเนี่ย ต่อเนื่องสักกี่วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมกันก่อนซึ่งภาพรวมเนี่ยนะครับจากการอัปเดตของโมเดลก็คาดว่าจะเริ่มส่งผลกระทบกับบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้แต่ว่าถ้าจะให้อย่างเป็นทางการก็ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมนะครับจะเริ่มมีกำลังแรงแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะด้านรับมรสุมนะครับอย่างเช่นทางช่วงภาคเหนือด้านตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นจากสีเขียวก็จะเริ่มกลายเป็นสีส้มเนี่ยนะครับทางช่วงภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็ทางช่วงภาคใต้ฝั่งอันดามันเห็นไหมครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเตรียมตัวนะครับแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับเพราะว่าเป็นภาคที่ติดกับทะเลนะครับก็เวลามีมรสุมที่มีกำลังแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นภาคตะวันออกก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักอยู่นะครับแล้วก็ในรอบนี้นะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ธรรมดา เพราะว่ามีหย่อมนะครับหย่อมโลหรือว่าหย่อม แอล นะครับจะเข้ามาปกคลุม แล้วก็เป็นช่วงที่มรสุมมีกำลังแรงมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก จนถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถ้าเราดูจากพื้นกระแสของลมชั้นมรสุมเนี่ยนะครับก็จะมีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนเห็นไหมครับนี่คือเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่ปกคลุมนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะจุดใกล้เคียงหรือว่าอ่าใกล้ๆกับแกนกลางนะครับก็จะอยู่ทางช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับจังหวัดอุบลราชธานีเยื้องๆมาทางศรีสะเกษอำนาจเจริญแล้วก็ยโสธรเห็นไหมครับเนี่ยนะครับประมาณสี่จังหวัดครอบคลุมนะครับนี่คือจุดใกล้เคียงกับแกนกลางนะครับของเจ้าหย่อมโลลูกนี้ที่จะปกคลุมนะครับช่วง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามวันรวดนะครับจะส่งผลทำให้ทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามาอัปเดตข้อมูลของกรมอุตุนะครับประจำช่วงวันที่เก้าสิงหาคมลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าในประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งทางช่วงภาคใต้ตอนล่างขอให้ประชาชนนะครับระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ฝนตกหนักเอาไว้ด้วยเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับอันหนึ่งนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบห้า สิงหาคมนี้เตรียมตัวนะครับประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ในทางช่วงภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากว่าจะมีร่องมรสุมนะครับพาดผ่านทางช่วงภาคเหนือเตรียมตัวนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยจะมีกำลังที่ค่อนข้างแรงขึ้นนะครับจากนั้นถ้าเรามาดูคาดการณ์นะครับหลายภาคเนี่ยก็คาดว่าทางช่วงภาคเหนือนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกและทางบริเวณจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้ถ้าเรามาดูทางช่วงภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดศรีสะเกษและทางจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูทางภาคกลางนะครับก็คาดว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมต้องเตรียมตัวรับมือนะครับส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและทางจังหวัดราชบุรีนะครับที่เราดูโมเดลกันเมื่อกี้ปริมาณของฝนสดนะครับทางช่วงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเตรียมตัวรับมือนะครับไม่เกินเย็นนี้ถึงแน่นอนนะครับยังไงก็เตรียมตัวรับมือได้เลยนะครับถ้าไม่ช่วงเย็นนี้ก็ช่วงค่ำๆช่วงค่ำคืนนี้ตกแน่นอนนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากนะครับจะเน้นทางจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วเห็นไหมครับปริมาณของฝนกรมอุตุคาดว่าเพิ่มขึ้นแล้วนะครับส่วนมากบริเวณทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเป็นฝั่งด้านรับมรสุมนะครับคาดว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งด้วยนะครับบริเวณทางช่วงจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและทางจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูคาดการณ์กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะครับ ปริมณฑลก็จะประกอบด้วยประมาณ หกเจ็ด จังหวัดนะครับ กรุงเทพด้วยก็ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็คาดว่ามีฝนฟ้าคะนองนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่เตรียมตัวรับมือนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายนี้เย็นนี้ค่ำนี้เป็นต้นไป นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นถ้าเรามาเช็คสภาพอากาศของโมเดลในเรื่องของฝนฟ้านะครับ คาดการณ์ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้ไปหาช่วงเช้ามืดนะครับ เพื่อเตรียมตัวรับมือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ ที่เป็นชาวสวนยาง ก็จะได้วางแผนถูกว่าค่ำคืนนี้จะเสี่ยงแถวพื้นที่ใดบ้างนะครับ จากภาพนี้มันก็บ่งชี้แล้วก็แน่ชัดแล้วว่าพื้นที่ใดครับ ก็คือทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ทางช่วงภาคอีสาน โดยเฉพาะทางด้านตะวันออกนะครับ ต้องเตรียมตัวรับมือเลยนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้เป็นต้นไปนะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ตั้งแต่ประมาณ สองสาม ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็หลายจังหวัดอยู่นะครับ แถวทางช่วงตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางช่วงจังหวัดสกลนคร นครพนมนะครับ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหาร มหาสารคาม ทางช่วงร้อยเอ็ดนะครับ ยโสธรอำนาจเจริญ ทางจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ แล้วก็ทางสุรินทร์ แล้วก็อาจจะถึงทางช่วงจังหวัดบุรีรัมย์ในบางพื้นที่นะครับ แถวทางช่วงอำเภอสตึกอะไรเงี้ยครับ ก็เตรียมตัว รับมือด้วยนะครับ ตั้งแต่ สองสาม ทุ่มของคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็แนวโน้มปริมาณของฝนตกแช่เนี่ยก็จะมีโอกาสหรือว่าแนวโน้มความน่าจะเป็นเนี่ยจะอยู่ทางช่วงตอนบนๆซะมากกว่านะครับ ก็คือแถวทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทางช่วงจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลาตีห้า ของวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยโมเดลก็ให้ว่าเป็นพื้นที่สีเหลืองอยู่ทางจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดนครพนมหลายพื้นที่เลยนะครับเนี่ยนะครับ ทางช่วงโพนค้อง หนองสองห้อง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย จอมแจ้งแดนเมืองกุดแคน ทางช่วงบ้านเหล่าเจริญ ทางช่วงคำเมกน้อย ทางช่วงคำชนสร้างแดนดินเนี่ยนะครับ คำสีดาบ้านงิ้ว บ้านแดง ทางช่วงบ้านคำบอน บ้านอ่าบ้านคอนดอนกลอยเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ หลายพื้นที่เลยนะครับ สร้างแดนดินเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีประปรายแถวทางช่วงบ้านเดือบ้านธาตุพังโคนขัวสูงนะครับ อำเภอวานรนิวาสโพนงาม อำเภออากาศอำนวยบ้านก่อนะครับ แถวทางช่วงนาว่าเนี่ยนะครับ นาว่านาคำนาดีศรีสงครามคำให้คำนกกก แล้วก็ทางช่วงไผ่ล้อมคำสมบูรณ์ ท่าไร่ทางท่าสิริขันธ์ ทางช่วงอาคำภูนะครับ แล้วก็ ทางช่วงชัยพรนะครับทางช่วงบ้านกำแพงเพชรเนี่ยนะครับจังหวัดบึงกาฬคำอานาโซคำมื่นเนี่ยนะครับ ก็หลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ก็ต้องวางแผนเตรียมตัวรับมือนะครับทางช่วงจังหวัดสกลนครลงมา สกลนครเต่างอยโพนยางคำดงน้อย ดงน้อยหนองหอยท่าดอนสวรรค์เนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงทางช่วงดงมันมุกดาหารนะครับจังหวัดมุกดาหาร ก็มีโอกาสตกแช่นะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ทางช่วงภาคอีสานเท่านั้นภาคเหนือก็มีนะครับภาคเหนือจะอยู่ทางโซนด้านรับมรสุมก็คือทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากประมาณนี้นะครับก็จะเป็นฝนตกกระจัดกระจายแต่จะเป็นเล็กน้อยก่อนนะครับเพราะว่าเป็นแรงผลกระทบของมรสุมนะครับที่จะพาดผ่านทางช่วงประเทศเมียนมา แล้วก็เข้ามาปกคลุมนะครับแล้วก็ทางช่วงภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับแถวทางจังหวัดกาญจนบุรี นะครับทางจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับทางตอนบนก็จะเป็นฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวตัวทั่วไปนะครับแต่จะไปเน้นหนักทางช่วงตอนล่างๆแถวตั้งแต่ทางแกลงเนี่ยลงมา ทางแกลงน้ำเพนทางห้วยสะท้อนคุ้งวิมานท่าใหม่โดยเฉพาะจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับแถวทางขลุงเนี่ยนะครับก็มีโอกาสตกหนักถึงหนักมากนะครับทางขลุงทางเขาคิชกูฏเนี่ยนะครับทางช่วงแดนชุมพร ทางหนองบอนหนองสลุดเนี่ยนะครับก็เตรียมตัวรับมือฝึกชุดใหญ่นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรขออภัยครับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของอันดามันก็ดีหรือทางฝั่งของอ่าวไทย นะครับก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเพราะว่า มรสุมจะเริ่มค่อยๆทวีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงที่พีคที่สุดนะครับหรือว่าช่วงที่มีกำลังแรงมากที่สุดจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่สิบสอง นะครับสิบสองถึงสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะครับก็คือประมาณ ห้าหก วันรวดนะครับสิบสองถึงสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเพราะว่าจะมีปริมาณของฝนตกหนักเนื่องจากว่ากระแสของลมชั้นมรสุมจะมีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้คลื่นลมจะเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงแล้วก็จะเริ่มค่อยๆสงบลง นะครับประมาณช่วงวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสิงหาคมฉะนั้นหมายความว่ามรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยในรอบนี้ จะส่งผลกระทบกับในประเทศไทยของบ้านเราสิบวันรวดนะครับสิบวันสิบคืนนะครับก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันให้พร้อมเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลของกรมอุตุนะครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุวันที่สิบถึงสิบเก้าสิงหาคมนะครับสิบวันรวดนะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ในประเทศไทยจะมีฝนตกกระจายตัวเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์กระจายตัวในบางพื้นที่นะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกทมกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ปัจจัยยังคงเกิดขึ้นจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางช่วงภาคอีสานหรือก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือหย่อมโลที่เราเรียกกันนะครับหรือว่าหย่อม แอล บางท่านนะครับก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ล่องมรสุมพาดผ่านส่วนทางภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ฝนตกหนักทางช่วงภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคใต้ฝั่งตะวันตกขึ้นลมแรงขึ้นนะครับต้องกลับมาเตรียมตัวนะครับเตรียมความพร้อมรับมือกันอีกครั้งหนึ่งกับสภาวะของฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ฝนตกสะสมนะครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับฝนฟ้าคะนองก็มักจะเกิดขึ้นช่วงเย็นย่ำค่ำมืดเป็นต้นไปนะครับอาจจะทำให้เกิดสภาวะของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังระวังในเรื่องของถนนลื่นนะครับแล้วก็กิจกรรมงานกลางแจ้งก็ต้องเตรียมเต็นท์เตรียมร่มเสื้อกันฝนนะครับเกษตรกรก็ควรหาแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามช่วงที่น้ำแล้งน้ำขาดนะครับในช่วงนี้ปริมาณของฝนก็กำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมกรมอุตุก็คาดการณ์ว่าปริมาณของฝนยังคงตกต่อเนื่องเป็นปริมาณของฝน ดีงามนะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยปริมาณของฝนก็อาจจะลดน้อยลงกว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบถึงสิบเก้า สิงหาคมนะครับก็คือช่วงวันที่ สิบ สิงหาคมจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับหลายๆพื้นที่เตรียมตัวรับมือได้เลยนะครับจากนั้นถ้าเรามาอัปเดตต่อนะครับในส่วนของโมเดลคาดการณ์นะครับปริมาณของฝนฟ้าในส่วนของวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม ถ้าเราดูจากคาดการณ์โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยแนวโน้มปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เวลาที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเลยก็คือ สี่โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมนะครับพื้นที่ที่เสี่ยงอันดับหนึ่งนะครับก็คือทางช่วงภาคอีสาน นะครับภาคอีสานเตรียมตัว อันดับสองก็คือทางช่วงภาคตะวันออกโดยเฉพาะแถวทางจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ แล้วก็ พื้นที่รองลงมานะครับก็จะเป็นทางส่วนของภาคเหนือกับภาคกลางพอๆกันนะครับแล้วก็เน้นทางช่วงภาคใต้ตั้งแต่ทางสุราษฎร์ธานีลงไปหาภาคใต้ทางตอนล่างนะครับที่มีแนวโน้มปริมาณของฝนจะตกกระจายตัวพอๆกับทางช่วงภาคเหนือแล้วก็ทางภาคกลางนะครับเน้นย้ำตั้งแต่ช่วง บ่ายๆเย็นๆเป็นต้นไป นะครับแล้วก็แนวโน้มปริมาณของฝนจะตกแช่แล้วก็มีความเข้มข้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเน้นย้ำทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตั้งแต่แถวทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีนครพนมสกลนครนะครับทางกาฬสินธุ์ขอนแก่น ทางมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ด นะครับทาง อำนาจเจริญทางอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมานะครับต้องเตรียมตัวสำหรับทางภาคกลางก็เตรียมตัวนะครับแถวทางลพบุรีทางสระบุรี แล้วก็ทางช่วงพระนครศรีอยุธยาอาจจะมีประปรายทางช่วงโซนกรุงเทพมหานครปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนะครับก็อาจจะมีลุ้นแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับทางช่วงภาคเหนือก็จะตกกระจายตัวโดยทั่วไปนะครับหลายๆพื้นที่อยู่ แล้วก็ทางช่วงภาคใต้นะครับทางช่วงภาคใต้ ก็ตั้งแต่แถวทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลพัทลุง อาสงขลานะครับแถวทางปัตตานียะลาแล้วก็ทางช่วงนราธิวาสนะครับเอาละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ